สวยครับพี่สวยครับสวยครับพี่ สวยพี่หัวแตก
เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะฮะเข้าสู่รายการ Free Fire News นะฮะซึ่งเป็นรายการที่เรานะฮะจะอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงของเกม Free Fire มาแจ้งให้ทราบกันนะฮะรวมทั้งข่าวสารเพิ่มเติมแล้วก็กิจกรรมใหม่ๆมาให้ทราบกันนะครับ อ่ะข่าวของเราวันนี้นะฮะก็คงอยู่กับเรื่องของการอัปเดตแอปพลิเคชัน Free Fire หรืออัปเดตเกม Free Fire ครั้งใหญ่นะครับรวมทั้งการเฉลิมฉลองครั้งยิ่งใหญ่กับกิจกรรมครบรอบ 5 ปี Free Fire นะฮะก้าวเข้าสู่ปีที่ 5 แล้วนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีกิจกรรมอีกมากมายนะฮะที่เรา ต้องตามดูกันต่อไปนะว่าจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะฮะเอาละครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปสรุป rank 4v4 กันดีกว่านะครับ สำหรับ rank 4v4 นะฮะก็เดินทางเข้าสู่ซีซั่นที่ 13 แล้วนะครับ ก็จบที่โก2นะครับ1ดาวนะฮะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นไม่ค่อยได้ไต่อะไรเลย เพราะว่ามีงานซีรีส์แล้วก็ละครนะครับถ่ายทำกันอยู่นะฮะ ก็เลยสรุปแค่นี้แล้วกันเพราะว่าเกมเขาจะอัปเดตแล้วนะครับนะ ส่วนสำหรับ Free Fire ใน patch หน้าจะมีอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับ Free Fire ใน patch หน้านะฮะก็เตรียมพบกับนี่เลยครับ เป็นการร่วมมือกันกับศิลปินชื่อดังอย่างจัสตินบีเบอร์นะครับผมนะฮะ Baby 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 oh นะฮะนะ <laughs> เคยร้องอยู่แหมและเป็นศิลปินที่กูชอบด้วยนะครับ ก็รวมทั้งการฉลองครั้งยิ่งใหญ่นะครับก้าวเข้าสู่ปีที่ 5 ของ Free Fire นะฮะ ส่วนกิจกรรมนะจะมีอะไรเดี๋ยวค่อยติดตามกันต่อไปได้นะครับนะ แล้วก็ยังไม่หมดครับยังมีการปรับเปลี่ยนสไตล์รูปแบบใหม่ของเกมด้วยนะฮะรวมไปถึงฟังก์ชันใหม่ๆภายในเกมที่จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะ ไปดูพรีวิวพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับใน patch หน้านะครับผมจะมีการปรับเปลี่ยนการเก็บของรูปแบบใหม่ในโหมด Battle Royale นะฮะซึ่งเราจะหากันยากขึ้นนะครับโดยเฉพาะเหรียญ FF นี่โอ้โหบอกเลยนะครับว่า หายากจริงๆนะครับในรอบต่อไปนะฮะ รวมไปถึงของในเสบียงด้วยนะฮะที่จะอัปเดตกันในเร็วๆนี้นะฮะ ยังไม่หมดครับยังมีการปรับเปลี่ยนล็อบบี้รูปแบบใหม่นะฮะซึ่งเป็นล็อบบี้ที่สวยงามมากนะครับรวมไปถึงสัตว์เลี้ยงน้องใหม่อย่างเจ้านกฮูกด้วยนะครับนะที่มาพร้อมกับ skill สร้างความเสียหายต่อศัตรูนะครับถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับสำหรับการอัปเดตในครั้งนี้ รวมไปถึงสนามรบรูปแบบใหม่ครับผมนะฮะที่จะได้เล่นกันเร็วๆนี้ได้เห็นกันอย่างแน่นอนนะฮะ กับกราฟิกที่ดูแล้วแบบโอ้โหสวยสดงดงามนะฮะไม่แพ้ตัวเก่าเลยไม่แพ้ฉบับเก่าอย่างแน่นอนนะครับสามารถโจมตีกลางอากาศได้ด้วยนะครับเป็นอะไรที่เท่มากโอ้โห อย่างแจ่มเวอร์ รวมไปถึงนะครับ warp zone นะฮะที่จะมากันในเร็วๆนี้นะฮะซึ่ง บอกเลยว่า patch หน้านี่บอกโอ้โห วิ่ง warp กันจ้าละวันเลยนะฮะ อีกทั้งยังรวมไปถึงการปรับปรุงในเรื่องของโซนกิจกรรมนะครับซึ่ง จะปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่ให้ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับนะ และนอกจากนี้นะฮะยังมีฟังก์ชันใหม่ๆอีกมากมายนั่นคือการเพิ่มไฮไลท์เข้ามาในตัวเกมด้วยนะฮะซึ่งใครที่แบบว่า สายไฮไลท์โดยตรงนะฮะก็สามารถเปิดคลิปไฮไลท์ดูย้อนหลังกันได้ในเกมนะครับ ยังไม่หมดครับยังมีการปรับปรุงเรื่องการแจ้งเตือนด้วยนะฮะที่สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะฮะ แล้วก็ส่วนในโหมดของ 4v4 ซีซั่นใหม่นะฮะรางวัลต่อไปก็น่าจะเป็นนี่ครับ skin ปืน AC80 skin Gold Series นะครับ ซึ่งก็เป็นของรางวัลรอบใหม่นะก็ไปรับกันได้ในโหมด rank 4v4 นะฮะ รวมไปถึงการปรับสมดุลอาวุธเพิ่มเติมด้วยนะฮะ ก็จะมีทั้ง G36 M24 ลูกซองควงนะฮะ M1887 FAMAS นะฮะแล้วก็SCAR ที่จะเพิ่ม damage และอัตราการยิงนะฮะแล้วก็ระยะด้วยนะครับส่วนอาวุธที่ nerf ลงก็จะมีทั้ง M14 แล้วก็ UMP ที่จะปรับ nerf ลงนะฮะ แล้วก็เตรียมพบกับอาวุธน้องใหม่นะนั่นคือไบซันนะฮะที่จะมากันในเร็วๆนี้นะครับก็เป็นปืน SMG ที่ ดีนะฮะดีมากๆเลยนะครับอยากรู้เป็นยังไงเดี๋ยวค่อยมารีวิวกันในโหมด 4v4 นะครับ แล้วก็ยังไม่หมดนะครับยังมีตัวละครเพิ่มมาใหม่ด้วยนะครับที่สามารถใช้ buff ยิง ice wall ได้นะฮะยิงทะลุ ice wall ได้ด้วยนะครับนะเป็นอะไรที่โคตรโหดมากๆแต่โหดแค่ไหนเติมเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยมาทราบกันอีกทีหนึ่งนะเอาละครับสำหรับข่าวเรื่องอัปเดต Free Fire ครั้งใหญ่ในรอบ 5 ปีก็หมดลงแล้วนะฮะหมดลงแล้วนะครับถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะและกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่กันต่อไปได้กันต่อไปด้วยนะครับ สำหรับใน TikTok นะถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดหัวใจแล้วกดติดตามกันเข้ามาเยอะนะฮะตอนนี้ยอดจะ 20,000 แล้วนะครับ โอเคครับสำหรับในช่วงของFree Fire News ก็หมดเวลาแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่นะในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ